ออกมาเลาะเบิ่งอ้อยพี่น้อง เลาะเบิ่งทุ่งนา ทุ่งไฮ่ทุ่งนา เบิ่งอ้อย เบิ่งยามมื้อแลง <coughs> อ้อยถืกฝนก็งามอยู่ อ้อยขอนแก่น พันธุ์ขอนแก่นว่าซั่นพี่น้อง วิถีเกษตร เกษตรบ้านๆ ยามมื้อแลงหลังจากเลิกการเลิกงานก็ออกมาเบิ่งทุ่งไฮ่ทุ่งนาล่ะพี่น้อง เบิ่งอ้อย เบิ่งมัน เบิ่งข้าว โอ้ ถืกขี้ตม เลาะป่าอ้อยมื้อนี้พี่น้อง พุ้น ขึ้นไปฝั่งทางนี้ก็เป็นปลูกกล้วยพี่น้อง แต่เหลืองเบิดแล้ว มันนั่น ฝนตกคัก เป็นกล้วยกำลังออกเครือ แต่ว่ามันหึมน้ำคือสิเหลืองเบิดแล้ว หลายเครืออยู่ น้ำหึมคักโพดเนาะ เลาะเบิ่งทุ่งไฮ่ทุ่งนา ภาษาชาวเกษตร น้ำก็หลาย ว่าสิใส่เบ็ดก็บ่ได้ใส่ดอกพี่น้อง มันน้ำหลายโพด ก็เลยบ่ได้ใส่ เลาะเบิ่งว่าน้ำนา คันแทขาดโศกไปเบิด ทางไฮ่ทางนาก็ได้ คันแทก็ขาด น้ำหลายคันแทขาด ลงตงขาด จักสิอัดจั่งใด อ้ายแสนก็ได้ อัดมันก็นั่นเนาะ เอาไว้แต่เฮ็ดพันธุ์ ปลูกเป็นพันธุ์อ้อย ก็ใส่พันธุ์ของเจ้าของ พันธุ์ขอนแก่นคือเก่าละ อ้อยปีนี้ก็สิปลูกเดือนหน้า สูงงามอยู่พี่น้อง แปลงนี้เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ ก็สิกู้ หลังจากกู้มันออกก็สิตัดอ้อยไปใส่ แปลงอ้อย เลาะเบิ่งแต่ทุ่งไฮ่แต่นาล่ะพี่น้อง ยามมื้อแลง เสียด เลาะไฮ่เลาะนา ต้นบักฮุ่งกะเหลืองเบิด อันนี้เป็นสวนพริก สวนฮุ่ง บักถั่ว ปลูกไว้จะกิน เลาะเถียงนาล่ะพี่น้อง เตาถ่านก็ถล่มไปแล้วพี่น้อง เตาถ่าน ฝนมาแฮงหนัก เตาถ่านทะลุ ล่มเบิด ถล่มเบิด เตาถ่าน